สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราจะมาชวนทำหอยลายผัดพริกเผากันค่ะ เมนูหอยลายผัดพริกเผาเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คนมักนิยมทานกันอย่างแพร่หลาย กลิ่นของหอยลายจะมีเอกลักษณ์เฉพาะ ผัดคลุกเคล้ากับน้ำพริกเผาหอมๆ เข้ากันทีเดียวเลยค่ะ และหอยลายยังอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความแก่ คืนความอ่อนเยาว์กลับคืนสู่ผิวของคุณด้วยค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราล้างหอยลายเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำหอยลายไปแช่น้ำทิ้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ ให้หอยลายเขาคายเศษดินเศษโคลนออกมานะคะ ก่อนที่เราจะนำไปผัดค่ะ จากนั้นก็นำหอยลายมาสะเด็ดน้ำพักไว้แบบนี้ ก่อนจะนำไปผัดนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตำกระเทียมมันก่อนค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยพริกจินดาแดงค่ะ ลงมือตำสองอย่างนี้แค่พอหยาบๆก็พอค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราตำพริกกับกระเทียมพอหยาบๆนะคะ เราก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เรามาดูส่วนผสมในการทำหอยลายผัดพริกเผากันเลยค่ะ ก็จะมี หอยลาย ใบโหระพา พริกกระเทียม พริกเผา ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย น้ำปลา ผงปรุงรส หลังจากดูส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เรามาเริ่มต้นทำหอยลายผัดพริกเผากันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็นำน้ำมันเทใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็นำกระเทียมกับพริกที่เราตำโขลกไว้ค่ะ พอหยาบๆนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้ากระเทียมและพริกให้มีกลิ่นฉุนหอมโชยขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นก็นำหอยลายค่ะ ที่เราล้างทำความสะอาดใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าหอยลายให้เข้ากับพริกกับกระเทียมที่เราผัดไว้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้เวลาเราปิดฝาหม้อลงไปแล้ว ตัวหอยลายจะได้ไม่ไหม้ติดก้นกระทะค่ะ แล้วก็นำฝาหม้อปิดไว้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่ทำให้หอยลายไม่มีกลิ่นคาว แล้วหอยลายจะได้เปิดปากอ้าออกมาทุกตัวค่ะ นี่ค่ะ เปิดฝาหม้อมานะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าพริกส่วนด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ ตัวหอยลายจะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราจะปิดฝาหม้อทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้หอยลายสุกทั่วถึงกันค่ะ นี่ค่ะ หอยลายก็ได้ที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าหอยลายเปิดปากเกือบทุกตัวเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสชาติกันต่อค่ะ ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมด้วยซอสหอยนางรมค่ะ ใส่พริกเผาลงไปค่ะ เพิ่มความหอม ความหวาน ความอร่อยค่ะ แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ ปรุงรสชาติส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เปิดไฟค่อนแรงได้เลยนะคะ ผัดไวๆค่ะ เพื่อให้ตัวของน้ำหอยที่ออกมานะคะ แห้งตัวลงค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ใบโหระพาโรยหน้าลงไปได้เลยค่ะ ใบโหระพาเราจะใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพื่อความหอมความอร่อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ใบโหระพาสลดก็พอค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอยลายผัดพริกเผาค่ะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หอยลายผัดพริกเผาของเราในวันนี้นะคะ ผัดแห้งๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเข้ากันทีเดียวเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ